มีจักไรก่อนอยู่นี่
อันนี้บ่จ้า เพิ่งเพิ่งมาสัมภาษณ์กัน
อืม
ถามกันผู้คนใส่
ผู้นั้นเป็นผู้เฮ็ด
จ้าผู้ใส่เองอันนี้ใส่เองจ้า
เออผู้นี้มันใส่เองผู้นี้ใส่
ผู้นี้เป็นผู้สั่ง
ใส่เองจ้า
เอง
ผู้นั้นเป็นผู้ใส่ผู้นี้เป็นผู้สั่ง
อยากมาพี่
เออเอา เอาเป็นไรใส่ยักเทื่อก่อนเนี่ยร้อยเว้าสู่เพิ่นฟังดูปุ๋ย
สีจักเทื่อ
ฉีดรอบนึงครับ
อืม
ฉีดปุ๋ยรอบนึงแล้วก็มาใส่ปุ๋ยสองรอบ
อืมฟังก่อนจะฟ้าเว้าอันนั้น
เอาไอ้เทอร์โบแม็กผสม
จอย
ได้ละเครื่องสอบแต่ละใส่กะ
อืม
หวานเรานะ
อัน
สัมผัสกันดี
รบรบกวนรายรายงานตัวกันครับ แล้วก็อยู่นี่สวนอิหยังบ้านอิหยังนะครับ เขาบ่รู้เด้อครับเนี่ยอัดวิดีโอส่งทั่วประเทศเด้อเนี่ย
เอาสิ
ครับชื่อชื่ออันใดเนาะครับน่ะ
เสื้อไอ้ยุวชนชวนลื่นครับ
ครับ อยู่บ้าน
อยู่บ้านครับประวานครับ
อำตำบลอำเภอ
ตำบลนาขาวอำเภอกุฉินารายจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ
ศิลำอยู่นี่แหละ ครับ แต่ก่อน พันธุ์อิหยังครับ เอาพันธุ์ซะก่อน
พันธุ์บ่ครับ
ครับ อ้อยบ่ครับนี่
อ้อยอันนี้มันมีอยู่ไอ้พันธุ์ไอ้ขี้เหลืองขอนแก่นแล้วก็อ้อยแปดเก้าสอง
ปนกันบ่หรือคนเดียวหมองมอง
ก็ มันมันคนละหม่องอยู่คนละล็อกอยู่
ไปละลอก
สวนที่ใช้นี่จักไร่ครับนี่
อืม
สามสิบเก้าครับ
โอ้แล้วก่อนใช้นี่ได้จักตันต่อไร่ครับ
แต่ล็อกเนี่ยมันบ่ทันได้ปลูกเนาะแต่ก่อนน่ะ
เพราะแต่ปลูกปีแรกแปลงนี่
มาปลูกปีแรก
อ๋อรู้สึกว่าเป็นไงครับ จากที่ประสบการณ์ปลูกอ้อยมา
นี่ปีที่บ่ได้อยู่บ่ไรละสิบแปดตันอยู่บ่
อืม
อืม
ประมาณนั้น
มันเป็นอ้อยยอดหรืออ้อยตอครับ
มันมันมัน
อ้อยยอดครับ
ลำน้อย
บอนพันธุ์พันธุ์บ่ค่อยดีปานใดแม่นบ่
ลำน้อยอยู่ค่ะลำน้อยแต่ว่าหังพอเวลาเราไปชั่งน้ำหนักมันหนักกว่ากันมันแน่นคือว่าใจ
น้ำหนักว่า
เดี๋ยวมันก็ใหญ่
อ้อยมันสิบ่โกนแม่จ้ามันสิ
เดี๋ยวมันก็ใหญ่ซั่น
ตันเบิด
หน่อยได้ทั้งนอกอีกแล้วหน่อยได้ทั้งนอกนะ
จ้า มันน้อยแต่ทางหน้าเข้าไป
เพราะว่าเจ้าของหมดกับวัตถุข้องนะ
อืม
อืม
ถือว่าลดต้นทุนอยู่เนาะครับเนาะ
เออฉีดยาเองแล้วก็ใส่ปุ๋ยเอง
จ้าลดต้นทุน
ใส่จั่งใดปุ๋ยนะเอาตั้งแต่แรกนะ
ปุ๋ยนี่บ่จ้า เอาเฮาเอาเคมี ท้องตลาด
ครับ
แล้วก็มาผสมของเฮา
ได้ได้ลดปุ๋ยคือคือทั้งสูตรของกิฟฟารีนสิ
ลดจ้า
ได้ละเครื่องสอบเอง
ไร่ละครึ่งสอบแม่นบ่ครับ
อืม
เอาไปขายพร้อมนี่ ไร่ละ สอบหนึ่งกับอีกเครื่องหนึ่งเท่านั้นล่ะใส่นี่เบิด
โอ้
ถึงอยู่ประมาณ
ไร่ละ
ไร่ละ
ปกปกติสิใช้ปีหนึ่งสิใช้ปุ๋ย
สองสอบเป็นอ้อยยอด
สามเทื่อ
โอ้ตอนนี้สิใช้จักเทื่อครับ
กับสามคือกัน
แต่สามคือเราแต่
สามเก่าแต่ว่าลด
แต่ว่าหางลดลดลง
แต่แต่ลดลงนะ
ลดลงเหลือเหลือครึ่งสอบ
ลดลงจ้ะ เคยเอาร้อยเอาหกสิบแล้วก็มาเอานี่ยี่สิบลงมา
อืม
โอ้ครับ
ใจเราปีละสองร้อยกระสอบนี่ประมาณนี้แหละแต่ละปี
ก็ถือว่าลด
เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้หลายบ่แมันมีแต่นี่
ครับ เป็นร้อยไร่อยู่ดิ
ครับ
ให้
กิน
ให้ของพี่ของน้อง
ประมาณเจ็ดสิบไร่
<laughs>
แน่แต่เจ้าของก็เจ็ดสิบ ใส่สามรอบเนาะปลูกนี่ก็ ตกไร่ละสอบ
ที่แรกก็ใส่ปุ๋ยตลาด ไร่ละสามกระสอบ ตีสอบละ
ของโรงงาน
โอ
พันละพัน
นะปุ๋ยบ่ได้ซื้อแล้วคนเอา
้
ตกไป
คนเอาเลยล่ะ
สาม
<laughs>
กดเอาครับ
แต่ว่าตอนนี้ลดลงมาใส่ไร่ละเท่าไหร่บ้าง
ไร่ละกระสอบครึ่ง
ในกระสอบครึ่งครับ
อ๋อแต่ว่าผลของมันคือมันได้ผลเพิ่มขึ้นบ่ครับ
กระสอบครึ่ง คือ แมนมาลดไร่ละ สิบแปดตัน
กระลำมันก็หนักก็
สิบแปด
สิบแปด
ไอ้แต่ก่อนอยู่ดิ
จากแต่ก่อนประมาณเท่าใดครับ
ก็เพิ่นจับลำใจกันนี่ที่นักเลย
โอ้จากแต่ก่อนประมาณได้สิบห้าตัน
ครับ
ประมาณนั้น
ขึ้นมาอีกไร่ละสามตันนะเอาอยู่บ่พี่น้องเอาว่าไร่ละสามตัน
แต่ว่าไร่สวนที่สวนที่ว่าใส่แล้วนั่นคือสิงามกว่านี้เนาะสวน มีสวนเดียวบ่ครับที่ว่าใส่หรือว่าหลาย
ใส่
ใส่ใส่
สวนอยู่
ทุกสวนจ้ะใส่ทุก
ทุกส่วนนะผม
อ๋อ
สวน
มีขึ้นสักยี่สิบบ่ครับสวนไหนมีบ่
พี่ไก่เขาก็ใส่ก็ได้อยู่
แต่ ปีกายมันมีแต่อ้อยอ้อยต่อ
อ๋อ
มันก็เลยอันนั้นแน่นอนบ่ได้ รอเบิ่งปีนี้จะสิรู้ผลมันนะ ว่ามันสิได้หลายเท่าใด
เพราะว่าเขาก็ใส่สองปีนี่ล่ะ
อ้อยอ้อยต่อได้หลายปานใดไร่หนึ่ง
สิบห้าตันได้อยู่เหรอ
สิบห้าก็ได้อยู่
อืม
สิบห้าตันได้อยู่เหรอ อ้อยต่อสามเขาก็งามคือกันเคเหลืองล้วนๆเลยอยู่หัน
อยู่ไส
นี่อยู่ต่อกันไปนี่ใกล้ๆต่อสาม ห่วยก็สูสีกันกับอันนี้แล้วนี่เจ้าไผเป็นไผแล้วกับอันนี้
มันจะต่อสามเดือน
จ้ะต่อสาม
อ้อยแค่เหลืองไม่ย่างเสีย
ก็มีแต่ลำใหญ่ๆจังซี่เลยนี่
อยู่อยู่ไสตอนนี้
จ้ะ อยู่สันประแดงนี่ค่ะออกไปนี่ใกล้ๆนี่จ้ะ
อืม
อ้อยต่อสามว่าสิว่าห่วยคือคืออ้อยหยอดแต่ว่าสิว่าได้ไปเบิ่ง
<laughs>
เอาอีหลีนี่เว้าความจริงใส่ของกิฟฟา
แปด
อืม
รีนโดยเฉพาะเลย
ไร่แปดไร่ปีแรกมันได้เท่าไหร่ร้อยแปดสิบสองตันนั่น
ร้อยแปดสิบสองตัน
ลงไปเบิ่งมันคือจริงเลยเนาะ
ไฟใหม่ที่ห้ามือไปเลย
เบิ่งมันในโจเลยเนาะมันสิบ่ทันเวลาเนาะ
อืม แม่นแม่น
ไฟไฟใหม่สิบห้ามือนะใส่ของกิฟฟารีนก็ยังได้ร้อยแปดสิบ
แสดงว่าบ่บ่ต้องไปบ่ต้องไปป่ามันเก่าเนาะ
ไม่ไปไปพุ่นแล้วของไอ้โจเลยไปเรื่องเขาพุ่นแม่นเพราะอยู่พุ่นมัน
ตันร้อยแปดสิบสองตันแปดไร่น่ะ
แล้วของไอ้โจแล้วบัดทีนี้ไปเบิ่งเขา
ได้หลายบ่ได้หลาย
ของเรามันที
ไม่แลแล้วก็จังไปพุ่น
อืม
มันสิผ่านพอดี
ครับ
เขาบ่ปานไหนใหญ่บ่มีเวลาคั่วมัน
เขาเขาเขาว่าปันไดมันเฮ็ดไห้หลายทั้งเฮ็ดเฮ็ดไห้มันเฮ็ดไห้อ้อย
ถ้าแลแต่น้ำให้
ให้มันก็บ่มันของค่อยได้นั่นใส่ปุ๋ยเฮานั่น
ปาล์มปาล์มเป็นอะไรก็ปาล์มเอาไอ้พ่อไปเอายังมา
จ้า จ้า จ้า
เอาไปเฮ็ด
เนี่ย
หลายหลายหลายกว่าที่เฮาบ่ใส่คือว่าเฮา
พันธุ์ว่าซั่น
เฮาเคยใส่ปุ๋ยเงินแสนเฮาก็ต้องใส่เงินแสนจังซี่แม่จ้า
ใส่ปุ๋ยโรงงานแต่กันลำมันก็
แต่แต่ร้อยกระสอบนี่ก็เป็นเงินแสนเลยเด้จ้า
แม่นครับ
หนูต้องเอาปีละสามแสนเพราะว่าให้เฮ็ดปีละร้อยไร่เนาะกับปุ๋ยกับสามเทื่อแมันบ่ล่ะเทื่อละร้อยละร้อยละร้อยกับสามเทื่อกับสามแสน แล้วบัดที่นี่หนูก็บ่เอาพอปานนั้นหนูก็เอาหกสิบเราก็มาเอาเฮาอีกยี่สิบยี่สิบห้าจังซี่แม่ซุนั้นก็
ใส่กระเป๋าไว้
ใส่กระเป๋าไว้
เยี่ยม
สามเทื่อลงมาบาดนี้สามเทื่อสามเทื่อเทื่อละเทื่อละร้อยเทื่อละร้อยบ่เอาอันบ่หกสิบ
ปีละล้านแล้วใหญ่ จะได้มันสิเหลือหลายนะเดี๋ยวนี้เฮ็ดมันก็ได้บาทเดียว ยังบ่ทันได้พอสองบาท
ขายอ้อยขายหยัง ร่วมเฉลี่ยแล้วล่ะปีละล้านกว่าบาท เนี่ยเฮ็ดให้อ้อยเนี่ย
แต่กำไรมันบ่ทันได้พอสองบาทแม้มันได้ของก็ได้บาทเดียว
กำไรมันนั่น มันได้บาทเดียว
เฮ็ดปีแล้วเอามา
คือได้ ละ
ทุนสี่ห้าแสนก็เลยห้าแสน
ก็ได้ครึ่งหกเจ็ดแสนนี่ละ แต่ขายได้ล้านกว่ากะหักออกเลยนะ แม่จะเอาอยู่พี่น้องว่า เราไม่จะเอากันใส่ซอยกัน ใส่ใส่ใส่
ลดต้นทุนเนาะ เอาลดต้นทุนแต่คนที่เขาเพิ่มหลาย
แต่ว่าแต่ว่าเวลาเขาตัดกันเวลาสั่งน้ำหนัก เขาก็ต้องว่ามันล่ำหน่อยแต่ไปสั่งมันหนักอีหลีหนักกว่าของเขาล่ำใหญ่ที่บ่ใส่เพราะว่าของเขามันใจโกนใจโกน
อืม
ถ้าฮอด
แน่นเด้แน่นก็กันอยู่
ถ้าฮอดเดือน เดือนตัดสุดท้ายเดือน เดือน
เมษา
เดือนเมษา
เมษาพฤษภา
อ้อย มันสิใจโกนมันสิบ่มีน้ำหนัก แต่ว่าของเฮา
แต่ก็ผมใส่ยูเรีย
เต็ม คือเก่าเต็มคือเก่า
วันนี่ มันตกนาแรงมาก
ตัดลากันนักคือเก่าว่ายังไง
บ่บ่ทีมน้ำหนักเม่นแรงเม่นลากอะหนักคือเก่าเฮ็ดมาแล้วนี่ นี่ปีที่สองใส่อยู่นี่
ช่วงเดือนนี้แหละที่แรกโรงงานเขาจะแนะนำให้ใส่ยูเรียนะผมว่ายูเรีย แต่มันอัวที่นี่ตกนาแรงไฟไหม้มันขาดแล้วมันขาดเลย
ซี ซี เอส น้ำตาล
แม่น
ผมเลิกใช้ไปสองปีแล้ว
ของเฮากับหวานคือกันเด้อใส่อันนี้ของเฮากับสิบสามสิบสี่คือกัน เออเกต เอาโลดจ้าหาเอาโลด
เอาหยัง
หักเลย
หักเลยนี่มีตัดบ่
คันคันหัวหน้าเพิ่นออกมานี่อันโรงงานนี่เพิ่นสิเอาตาซังมาพร้อมเด้เพิ่นว่าตาซังตัดอ้อยออกมาปุ๊บแล้วก็ซังเบิ่งว่าแต่ละลำมันสิหนักเท่าใดเท่าใดเห็นไหม
อืม
แต่มาสั่งของเฮานี่หัวหน้าเฉลี่ยเลยว่าบ่หลุดไร่ละสิบแปดตันหรือสิบเก้า ยี่สิบก็ได้เพราะว่าสั่งเบิ่งลำเดียวนี่เพิ่นก็สิเฉลี่ยเลยว่าไร่นี่สิได้จักตัน แต่ก็ถือเป๊ะเด้ ถือเป๊ะเลยว่าไร่ละสิบแปดตันก็ได้สิบแปดตันปลายเลยเด้มันตีให้เดี๋ยวมันแล้วสั่งมาเลยแต่ก็ตัดออกมาสิแล้วก็สั่ง
อืมควรแล้วบัดนี้
ลำหน่อยลำใหญ่ก็สิสั่งให้เบิ่ง
ว่างว่างว่าง
คนรักอ้อยเด้อเด้อ
ถ่ายรูปถ่ายรูปได้ผู้ต้องหาแล้ว
เสียอ้อยรักอ้อยเหรอ
ยาวแล้วก็สิใหญ่
โอ้
กับต้นยางต้นนี่สูสีกัน ไปตัดสองท่อน ตายมันตัดสอง
เพราะว่าเฮาเฮาก็ใส่ปุ๋ยมันสิใหญ่
กินเอาไปกินบ่น่ะหรือเอาไปเบิ่งบ่ เอาไปเบิ่งบ่
ต้นหอดนะ
ถือว่า
เพิ่นไปเปรียบเทียบใส่ของเพิ่นเพิ่นใส่ตัวย่างของเพิ่น
ถือ โอ้หนักอยู่เนาะ
หนักมันหนักมาดิ
หนักอยู่เด้นี่
คอยกันสิหัก
คืออยู่บ่น่ะ
กระบะแบบผสมปูนนะ
กินได้อยู่บ่เนี่ย
กินบ่ได้เพราะมันฉีด
โอ้บ่ได้
ไปได้สองสามมื้อนี่
มันสิขมบ่
หวานคือกัน นี่ขนาดซ้ำนี่ได้นี่
ซีมันก็ดู
อย่างมึงใส่กับต้น
เห็นบ่ เห็นบ่ท่าน โอ้จะมันฆ่าแต่สาธิตไร ซีมเบิ่งนั่น ซีมเบิ่งซีมเบิ่ง
กินน้อยบ่ต้องคาย กินคือสร้างกินนี่
คือสร้าง
ขี่บ่ออก
สิขี่คือสร้างเลย
แล้วทราบนี่ล่ะอ้อยตกปากสร้างกันนั่น สร้างบ่คายออกเด้เนาะต้นมันยำเล่นเนาะ
ป้าป้าบัดนี้ป้า
โอเคเอาลำนี่
ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง